แป๊บนึงนะเดี๋ยวดู
ตั้งตั้งไว้ก่อน พี่เขาบอกว่าได้แค่สองคนอ่ะเขาจัดไว้ให้แค่สองคอร์สสองคอร์สก็คือสองคนได้ปะอ๋อกินข้าวมาแล้วอ่ะไม่หิวหรอกมั้งได้ไหม
เป็นไรเปล่า
สบาย
เคป่ะเนี่ย
โอเค
อันนี้เมนูที่สองนะครับทุกคน
ดีที่สุดเท่าที่เคยมีอะไรกินตกถึงท้องมา
อยากให้ออสได้สัมผัส
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีทุกคนชาว RAKHANG ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมผมเบลแล้วก็
ใช่แล้วแพ้ค่ะ
อ่ายังไงวันนี้
ยังไงวันนี้คือวันนี้นะคะทุกคนเราจะมาเขาเรียกว่าอะไรสานฝันคนตัดต่ออ่า
ครับ อ่าสานฝันออส
อ่าสานฝันออสคือต้องบอกว่าออสเนี่ย
ก็คือ จะมาทำคลิปเซอร์ไพรส์ออสหน่อย
ใช่
อ่ายังไง
แต่ระดับ RAKHANG คือต้องแกล้งก่อน
อ่า
อ่าจะบอกว่าออสเนี่ยเขาไปนั่งดูคลิปที่แพรกับพี่เบลเคยกินโอมากาเสะครั้งแรกนานแล้วแล้วเขาบอกว่าโหพี่ถ้าชีวิตผมสักครั้งหนึ่งได้กินนะผมจะแบบอันเนี้ยเราก็เลยแบบเออเฮ้ยหรือว่าเราจะพามากินดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่สรุป
อ่า ใช่
RAKHANG เนี่ยก่อนจะกินเนี่ยก็ต้องแกล้งก่อนไงอะไรอย่างงี้แพรก็เลย
ต้อง จะมากับ RAKHANG จะมาธรรมดาไม่ได้น่าเกลียดจริงๆ
ใช่ มาธรรมดาไม่ได้อะไรอย่างงี้นะคะ แพรก็เลยวางแผนกับพี่เบลว่าเฮ้ยถ้างั้นเราโกหกออสไหมว่ามีร้านโอมากาเสะติดต่อมาให้ให้เรา
อืม อ่า เอ้ย
<laughs> ให้เรามารีวิวร้านอาหาร
ใช่
แล้วแล้วออสอะก็คือมีหน้าที่มาถ่ายทำให้เรานั่นแหละแล้วก็บอกออสว่าเขาอะให้ออสแค่สองคนคือโควต้าของอาหารอะมีให้แค่สองที่ซึ่งออสก็จะไม่ได้กิน
เออ แต่เราโกหกมาก่อน
แต่ออสต้องใช่แต่ออสต้องมาถ่ายอะไรแบบนี้สรุปก็คือทุกคนอย่าเพิ่งดราม่าว่าแบบพวกมึงใจร้ายอะไรอย่างงี้ไม่ใช่คือแพรจะแกล้งก่อนจริงๆแล้วแพรจองมาสามคอร์สคือจริงๆอะตั้งใจจะมากินค่ะแต่โกหกออส
อืม อืม แล้วก็ ใช่ตั้งใจพาออสมากินด้วย
ว่าให้อ่าตั้งใจพาออสมากินด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือน้องเขาอยากกินด้วยแล้วเราก็แบบเอ๊ะเราจะมากินกันอยู่แล้วก็เลยแกล้งสักนิดนึงอะไรอย่างงี้
อืม ใช่ ก็คือถือว่าเป็นการสานฝันแล้วก็เซอร์ไพรส์น้องเพราะว่าน้องมันบ่นอยากกินคือผมอยากแบบตามใจคนที่อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเออ
ใช่ อืม ใช่แล้วน้องน้องเขาขยันทำงานให้รางวัลให้รางวัลอะไรอย่างงี้อ่าโอเค
ใช่ ให้รางวัลให้รางวัลเออโอเคก่อนจะไปดูก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ RAKHANG ด้วยนะครับคลิปนี้เอามาสักห้าหกหมื่นไลค์แล้วกันทุกคนโอเคไป
ใช่ค่ะ ไป
let's go เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเอายังแฮเอายัง
นี่ พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาทักมาพอดีเลยอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะอ๋อแสงได้ปะ
ได้ได้
แป๊บนึงนะเดี๋ยวดู
ตั้งตั้งไว้ก่อนพี่เขาบอกว่าได้แค่สองคนอ่ะเขาจัดไว้ให้แค่สองคอร์สสองคอร์สก็คือสองคนเพราะว่าที่นี่มันเป็นการกินแบบต่อคอร์สอะคอร์สต่อคนเลยคือเขามีโควต้าให้แค่นี้
อ้าว งั้นได้แค่สองคนแล้วออสกินแล้วเป็นไรปะ
ไม่ก็ที่เขาติดต่อมาให้แค่สองคอร์ส
รู้แล้ว ทำไมหนูไม่คุยรู้เรื่องอะ
ไม่ก็คือที่เขาติดต่อมาให้รีวิวเนี่ยคือเขาให้แค่สองคอร์สซึ่งเราก็ให้ออสมาถ่ายให้ไง
รู้แล้วแล้วแต่เรามากันสามคนแล้วออสมันจะกินอะไร
ออสก็คือจะไม่ได้กิน รู้พี่มารีวิวกันเนี่ยออสนึกออกปะแล้วแบบ
เป็นไรเปล่า
เขาให้แค่แบบสองคอร์สอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ถามเนี่ย
ได้
ไม่ก็เดี๋ยวกินเสร็จถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่พาไปกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้
เงยเตี๋ยวพามาโอมากาเสะให้มานั่งดูเรากินเนี่ยนะ
ก็ถ่ายแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยได้ปะอ๋อกินข้าวมาแล้วอ่ะไม่หิวหรอกมั้งได้ไหม
เป็นไรเปล่า
สบาย
เคป่ะเนี่ย
โอเค
หน้าหน้าไม่ค่อยดีเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอทำคลิปก่อนแล้วก็เดี๋ยว
ไม่ก็เขา เออ
เดี๋ยวค่อยไปกินก๋วยเตี๋ยวกันไม่ไม่โกรธพี่นะเว้ย
ไม่โกรธกดเรื่องอะไร
ได้นะ
ได้
โอเคโอเค
เพราะว่าเขาให้ไว้แค่สองไง
โอเค โอเค
ปะ
ก็โกรธเจ Japanese นะครับวันนี้จะพามาเอ่อกินโอมากาเสะโกโกะ Japanese นะครับผม
ใช่ร้านก็จะบอกว่าคือร้านเนี้ยเราเคยมากินแล้ว
เคยมากินแล้วแต่ว่า
รอบหนึ่งรอบนี้เราเป็นรอบที่สอง
มาอีกรอบนึงใช่
เราไปข้างในกันดีกว่า
โอเค
ปะ
ก่อนแรกที่นำเสิร์ฟมาก่อนแรกฮะตัวนี้จะเป็นชวานมูชินะครับผมจะเป็นไข่ตุ๋นสไตล์อ่าญี่ปุ่นพิเศษทางร้านนะครับผม
ทำแน่เลยอ่ะ เสียดายจังเลยตอนไม่ได้กินแน่ๆเลย โอเคครับ
โอเคครับงั้นเริ่มกันที่คอร์สแรกครับผม
ครับอันนี้คืออย่างแรกนะครับชื่อว่าอะไรนะครับเชฟ
ชวานมูชิครับ
วาน
ชวานมูชิฮะจะเป็น
เชื่อว่ามูชิ
โมชิ
ชวานมูชิก็คือจะเป็นไข่ตุ๋นสไตล์ญี่ปุ่น
โอเค
อุ้ย
นะครับผม
ขอเลยนะครับ อยากให้ออเดอร์สัมภาษณ์ ดีไหม เดี๋ยว
หอมมากเลยอ่ะไข่ตุ๋นกิน
ข้อต่อไปเป็นอะไรนะครับ
ได้ครับไงชิมาคอร์สที่สองครับคอร์สที่สองนำเสิร์ฟจากด้านหลังนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวอาเงะโทฟุนะครับผมจะเป็นเต้าหู้ญี่ปุ่นนะครับผมที่นำเสิร์ฟมาพร้อมกับตัวที่นำไปทอดคลุกกันได้เลยครับ
หมายถึงเอาน้ำปรุง
อ่าเอาตัวเครื่องปรุงด้านบนฮะลงไปไปไปคลุกกับน้ำซอสด้านล่างนะฮะ
อ๋อไปคลุกกับซอสด้านล่างเอา
อ๋อ
อ่าฮะ
พริกลงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมได้ครับ
อันนี้เมนูที่สองนะครับทุกคน
อืม
ดีที่สุดเท่าที่เคยมีอะไรกินตกถึงห้องมา
เสียงอะไรได้ยินไหม เสียงออสกลืนน้ำลายอ่ะน้ำลายไหมอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ
นะครับผม
อ้าวอันนี้เชฟทำไว้สามอันเหรอคะเอ้ยอย่างนี้ออสก็ได้กินนะดิอ้าวอ๋อเชฟเขาทำให้เนี่ยอันนี้ของออส
จริงเหรอ
จริง อันนี้ของออส
น่ากินมากเลย
เอ้าเอาดิ
ไม่ของลูกค้าคนอื่นเขาเปล่า
<laughs> ของออสเฉลยได้แล้วสงสารน้อง
ไม่ต้องไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วใช่ปะ
ใช่ครับคืนนี้แหละ
พี่แกล้งเล่นออสสรุปแล้วออสได้กินนะคะเพราะว่าแพรกับพี่เบลแกล้ง
แกล้งแกล้ง
แกล้งเฉยๆโหใครจะไม่ให้กินนะ
นึกว่านึกว่าจะใจร้าย
ทั้งคำเลย
อ่ะไหนลองอ่ะลองไม่เคยกินต้องกิน
อะไรยัง ดีวะ
หืมนี่คือ
ดีมากๆเป็นอะไรที่แบบ
อืม
ใช่
ความฝันเลยอะ
จริงวะ
จริงอยากกิน
อืมเป็นไง
บอกน้องมาหน่อยว่าสำหรับใครที่เข้ามาอยู่กับ rakhang สำหรับ
ก็จะได้กินอย่างนี้โหเลี้ยงไหวไหมเนี่ย
ใช่ สำหรับสำหรับคนที่แบบมาอยู่มาช่วยดูแลตัดต่อ rakhang มึงฟังกูไหม
กำลังอันนี้อยู่
ตื่นเต้น
อ๋ออ๋ออ๋อตื่นเต้นตื่นเต้นเต้น
กำลังตื่นเต้นไม่ก็ออยก็ทำงานกับเรามาไง
อืมพักหนึ่งแล้วสามปีแล้วโอ้
แล้วมีความรู้สึกพักพัก นานไป
นานไป
นาน
ไม่ก็
ก็จะอยู่อยู่อยู่เราอยู่นานกว่าสามปีนะ
อ่า
ครับ
เห็นแล้วนะพูดแล้วนะ
พูดเลยนะ
คนที่อยู่กับเราที่ทำงานกับเราแล้วแบบ
เซอร์ไพรส์หน่อย
เออเซอร์ไพรส์หน่อยนิดนึงอะไรอย่างนี้ก็ให้เขาหนึ่งเหมือนให้เป็นรางวัลแล้วกันทำงานเหนื่อยตัดต่อมาจริงๆแล้วอ่ะคอร์สเนี้ยมันราคามันอยู่ที่
อ่า
สามพันห้าร้อย นะ
อ่า
แต่ว่าตอนนี้เขามีโปรโมชั่น
ใช่ลดเหลือพัน
ลดเหลือพันสี่
พันสี่เก้าเก้าบวกบวก
ใช่ เฮ้ย มันเป็นราคาที่พี่กับพี่เบลจ่ายได้ไงออสพันสี่แต่เขาจริงๆเขาสามพันห้านี่
ใช่ สามพันห้า
โชคดีมาตอนที่มันเป็นโปรโมชั่นพอดี
โปรโมชั่นพอดี
ขออนุญาตครับขอถัดไปจะ
มา
ครับ
เป็นซูชิแล้วนะครับผมวันนี้นำเสิร์ฟเป็นปลาเนื้อขาวก่อนนะครับผมเรียกว่าปลาคิรามาสะ
แล้ว เราล้างแล้วใช่ไหม
นี่
อันนี้เป็นปลาเนื้อ
เฮ้ยออสกินแล้วเหรอ โคตรรีบเลยเอาแล้วเอาเนื้อปลาลงลิ้นไหมโอเค
อ้าว หายไปแล้ว
อันนี้เป็นเมนูอะไรครับเชฟครับ
ตอนถัดไปนะครับผมนะตัวนี้อยู่อยู่ในตระกูลนาก็เรียกว่าปลาคินไม่ได้หรือคนไทยชอบเรียกติดปากว่ากินไม่ได้แต่จริงทานได้นะฮะ
อ๋อ
กินไม่ได้กินไม่ได้เห็นไหมครับ
แต่เราคิดใด
แต่เรากินได้
ว่านำเสิร์ฟครับผมตัวนี้จะเป็นตัวโฮตาเตยากิฮะสามารถจับได้เลยระวังร้อนนิดนึงนะครับผม
อ๋อ
คุโรเตะยากิ
โฮตาเตะครับ โฮตาเตะ
โคตาเตะ
โอตาเต้
โฮตาเตะ
อย่ามองอย่ามองเดี๋ยวมันไม่โฟกัส หอมมาครับ
หนูลองก่อนนะ
เอาเลยเอาเลย
อ๋อเต็มที่
ขอนิยามกับโฮเตะยากิ
อืมอร่อยจริง
เอาดีๆอย่าโกหกพูดก่อนพูดก่อนไม่ไม่ต้องแบบพูดเอาบอกให้พูดอร่อยอ๋ออ๋ออ๋อโทษโทษ
คนจะเคี้ยว <laughs> มันเต็มปากแกล้งน้อง
เชฟนี้ชื่อเมนูอะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวอามาบินะครับผมอามาบิก็คือเป็นกุ้งหวานญี่ปุ่นนะครับผมนำเสิร์ฟมาพร้อมกับตัวเป็นข้าวคลุกมันปูซูไวนะครับผม ขั้นตอนถัดไปเนี่ยผมจะเป็นการฉีดสเปรย์ทองผสมเกลือ
อ๋อ
วิ
ความเค็มเป็นตัว
สเปรย์ทอง
นะครับผม
สเปรย์ทองครับ
หนึ่งสองสามครับ
ว้าว
ว้าว
หก
พี่ขอก่อนตรงนี้ เอาไว้อ่ะ นี่ ชนหน่อยออส ชนเขาให้ความเนื้อปลาขอพร้อมๆกับออสเลยนะ
มีทองด้วยแล้วทองตอนนี้ทองแพง
ขอพร้อมๆกับออสเลยนะขอต้องกล้องนี้นะ
อ่าได้จัดเลย
ออสไปหนึ่งสองสาม
อือหือ วางไว้เออนี่ โอ้โห
ความลงไปเลย
เดี๋ยว เมนูนี้ให้ให้พี่นะ
ช้างทั้งได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลยครับ
เมนูนี้
หนูไม่กินหนูไม่โอ้ขอบคุณครับพระเจ้าสวรรค์มาเงี้ยแพ้ไม่กิน
ไม่กินเลย
ไม่กินแต่
ไปไหนเข้าน้ำเหรอเสร็จพี่เชฟบอกว่าควรเอาเข้าทั้งคำครับทุกคนเพราะนั้นอย่ากันนั้นเลยฮะ ดีดี
เมนูต่อไปเป็นเมนูที่เอาสามอย่างที่ดีที่สุดเขาเรียกวัตถุดิบที่ดีที่สุดใช่ปะ
ครับผม
มารวมกันอยู่ในอันเดียวก็คือไข่หอยเม่นก็คืออูนิแล้วก็ไข่ปลาแซลมอนนะคะแล้วก็อะไรอีกไม่รู้จำไม่ได้แต่ว่าสนใจแต่อูนิ
พี่คิงรู้ไหมเนี่ยมันไม่สนใจเลยแล้วอิ่มแล้วไม่กินแล้วมั้ง
พี่
อืมดูดิ
เสร็จครับ มาแล้วเมนู
ถ้าหนูกินคำเดียวหนูจะเคี้ยวได้ไหม
เอาดิกล้าปะล่ะ
อันนี้ขอขอคำเดียว
จริงเหรอ
ใช่
แฮมันจะ
หนูจะกินให้ดูว่าการกินคำใหญ่เนี่ยหนูจะกินได้ไหม
ถึง ถึงเอา
หนึ่งสองสาม
ไป
อืม อืม
เป็นสาหร่ายยากบ
ปึ๊บเลยใช่ไหมครับ ผมรีบนะครับเพราะเชฟบอกว่าต้องรีบกินเลยจริงๆฮะ
ไม่เชฟบอกว่าเมนูรอใครไม่ได้ คอส
ครับ
เอ้าสาหร่าย สาหร่ายหมดพอดีเลยอ่ะคอส มันมีแค่สองอ่ะ
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะ
หยอกหยอกนี่เชฟกำลังปิ้งให้ออสอยู่
เฮ้ยพี่ดูพี่เบลพี่เบลพี่เบลเฮ้ยพี่อะไร
อันนี่อะไร คือ
ไม่ได้กินมุกเลยว่ะขอโทษ
โอ้โห
ถ้าฟิน
เราดิ้นเราดิ้นแรงด้วยนะแล้วพอเขาถามไม่เล่น
เล่น เล่นใหญ่
พอไม่สนใจก็ดิ้นใหญ่
เออ
เล่นใหญ่
เลย
เออ
อืมพอดิ้นพอสนใจ
ไม่ได้
เนี่ย
พอส่งไปเสือกไม่ได้อีก
ตัวไข่หวานสไตล์ญี่ปุ่นเรียกว่าทามังโงะมาเตะครับผม
อ่าไข่กับกุ้งเหรอครับ
ตะเกียบจะไม่รอด
โอเคทุกคนอันนี้ก็จะเป็นคอร์สสุดท้ายของวันนี้แล้วก็คือ
เป็นเป็นเอ่อเมลอนญี่ปุ่นค่ะ
ครับผม
มาบนน้ำแข็งคือ
อ่า
ก็คือเหมือนผลไม้เย็นอะไรอย่างเงี้ยคือตบท้ายด้วยของหวานนะคะ
ครับผม อ่าอยากรู้ความรู้สึกคนคนนี้
วันนี้หิวมาก อือฮึ
เป็นไงบ้างครับคุณครับ
โอ้กำลังกำลัง
สมกำลังถ่ายรูปเลยอันนี้เป็นคอร์สสุดท้ายของวันนี้แล้วสิบสี่คอร์สสำหรับที่นี่เป็นไงรู้สึกไง
รู้สึกแบบไม่เคยได้รับโอกาสแบบนี้มีความสุขมากที่ได้มาวันนี้แล้วก็
ร้องไห้ทำไม
ไม่ได้ร้องไห้ครับ
เสียงเหมือนจะร้องไห้ไม่ร้องใช่ไหม
ไม่ไม่ร้องไห้ครับก็เลยแบบอยากขอบคุณพี่ๆทั้งสองแล้วก็
อ๋อไม่เป็นไรครับ
อ๋อ
ก็
เพราะว่าเราไปเก็บตังค์กันทีหลังแล้วเราไม่ออกกล้องไอ้เรื่องไอ้ไอ้เรื่องดีๆเนี่ยเราเอาบอกว่าเออเราพามาเลี้ยงนะจริงๆเราไปเก็บไปหักเงินเดือนกันที่หลังนะฮะจริงๆแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นทุกทุกทุกคนนะทุกคลิปด้วย
ใช่เราเราไม่เราไม่ออกกล้องเออไอเรื่อง ใช่ จริงๆแล้วดูดูใจดีเออ
พูดพูดพูด
ใครใครจะมาอยู่กับ RAKHANG ต้องเตรียมตัวไปเลยนะคะหลอกหลอกเก่ง
ครับ
พูดซะไม่อยากพูดความในใจเลย
ครับ
ตั้งใจจะพามากินเพราะว่าเห็นบอกว่าอยากกินสักครั้งหนึ่งในชีวิต
ครับ
อ่า
พี่ก็ครั้งที่สอง ครั้งที่สองในชีวิตกับพี่เบลอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ถูกใจที่นี่
ใช่ไหม
มากๆโอเคใช่ปะ
ขอบคุณครับ
โอเคครับเดี๋ยวลองชิมเมนูเลยครับ
ครับ
เมลอนเลยแล้วกันนะฮะ
กินแล้วเป็นไง หุยชุดหนูเข้ากับเมลอนมากเลยอะธีมเมลอนวันนี้ใส่ชุดธีมเมลอนเขียวพอกันเลยแต่เมลอนหวานมาก
หืม
อืม
โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ก็เป็น สิบสี่ คอร์สนะครับแต่เราพาอ๊อดมากินนะครับผมก็คือความรู้สึกอ๊อดก็บอกไปแล้วนะครับผมก็แล้วก็คลิปหน้านะครับติดตามดูแล้วกันว่าเราจะไปกินหรือว่าจะไปทำคลิปอะไรหรือจะไปที่ไหนอีกนะครับก็ลองฝากติดตามยังไงฮะ
เดี๋ยว บอกไว้ก่อนเผื่อใครอยากมากินแบบเราร้านนี้นะคะชื่อโกโก
อ๋อ
Japanese Restaurant นะคะมีคอร์สโอมากาเสะหลายคอร์สมากซึ่งคอร์สที่เรามากินเนี่ยจริงๆราคาเต็มมันนะอยู่ที่
สาทรสี่นะ
สามพันห้าร้อย นะคะตอนนี้ลดเหลืออ่าเป็นโปร หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทคือเราโชคดีมากคือเรามาตอนที่มันโปรโมชั่นพอดี
บวกบวก อ่า สำหรับใครที่มาก็บอกมาจากดูมาจากช่อง RAKHANG แล้วกันแล้วก็แบบขอโปรโมชั่นเขาอะนะครับผมจาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สามพันห้าร้อย เหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
สาขานี้ที่เรามากินอยู่ที่สาทรนะคะอยู่ตรงใต้ตึกฮารินทรนะ
สาทรสี่ ฮารินทรโอเคฝากไว้ด้วยแล้วกันแล้ววันนี้ลาไปก่อนอ๊อดลาคนดูหน่อย ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับ เจ๊
ฮอตคิด คิดตังค์ด้วยนะ เฮ้ยเก็บตังค์กับผู้ชายคนนี้ค่ะ
ตังเอาตังเอาตังไหม